มาอีกเกมนึง <laughs> เมื่อกี้ชนะ โอ้โห แล้วติดแบนอีก อ๋อเหลืออีกตังโอเค แบนตาสุดท้าย จริงๆ ลึกๆผมก็ไม่แน่ใจนะว่า <laughs> เกมนี้มันล้างหรือยัง เพราะว่าเนี่ยดูดิ เพื่อนด้านข้างอะ แทบไม่มีใครแรงสูงเลย เออมีบ้าง แต่ไม่ค่อยเห็นออนไลน์ อาจจะเล่นกันคนละเวลามั้ง นั่นแหละ แต่ช่างปะไรอะเพราะว่า เกมก็คือเกมอะเล่นเอามัน ส่วนเกมแท็กติกก็อาจจะใช้ฝีมือนิดหน่อย อยาก จริงๆอยากเล่นวอลวิกอะแต่ว่า <laughs> ตายแล้วโดนสลับเลนอะดิ เออไหนดูสิ โอเค มาเกมที่สอง คงได้ป่าแล้ว น่าจะวอลวิกอะเราเล่นเป็นไม่กี่ตัวแล้วก็ first pick เลยแล้วกัน ไป ส่วนตัวที่รำคาญ จำได้ว่า <laughs> ไม่ชอบไอริเพราะว่ามันชามขัด ulti ได้อะดิ แต่เทียบเวลกอดก็น่ารำคาญ เอาไอริก่อนแล้วกัน เพราะมันแดนออกได้เนาะ อือฮึ โยนี้ อันนี้ วอลวิกผมเล่นเป็นรูนนี้ จำได้ว่าเราเล่นเซตนี้เพื่ออะไรวะ อืม อืม ทีนี้ก็ได้ เชี่ยป๊อปปี้นอติลุสจินทีโม นรกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยกู เราป่าถูกปะเออเราป่า เชี่ยจาวาเหรอ เชี่ย เกมนี้ยากสัตว์เลยต้องหวังลูเซียนอะ ลูเซียนเซนด้าเวก้า น่าจะเปลี่ยนรูนวะ เอ้ยเย้ยเรามาดูฮีโร่ช้าไปวะ เดี๋ยวนะ คือกระโดดก็ชนป๊อปปี้ไง ดูแต่ละคนดิ จาวานเวล130เฮียทีโมเวล150มันต้องเป็นคนยังไงวะ เชี่ยเออ ไม่เป็นไร เซนน่า carry เหรอผมเคยเล่นนะเซนน่า carry อะ แล้วแม่งแบบ ตัวมัน damage ไม่เพิ่มตามเวลอะ <laughs> แม่งต้องเก็บไอ้ stack จากเศษ creep อะ ยากไหม ตัวเดินเกมมีสอง ตัว
You are on the mirrored side of the map.
ผมกับ จาวันโป
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
ไม่น่ากดป่าเลยเชื่อไอ้เกมตึงจังวะ เดี๋ยว
The chains are broken.
เออฮะ
Beast is free.
ป๊อปปี้ก็แค่ออกของแท้งมายืนก็ชนะแล้ว
Minions have spawned.
ถ้าจินมันฟรีเดี๋ยว เกม ดูก่อน
You made the monster. I know Zaun's streets like the back of my claws. All the blood you spilled brought me here.
คิดว่าไปช่วยจาวาแล้วกัน
Run while you can.
First blood.
โอเค
Meat! The city is my hunting ground.
ทำไมดีปะยังแล้วกัน
Not even your screams will escape.
อุ้ยเชี่ย
You have been slain.
ก็ลืมคิดไปว่าฝ่ามันจะมาดัก โอ้ยฝีมือตกไปเยอะเลย
Ally slain.
อุ้ยทีโม่แก๊งเหรอสุดไปเปล่า
Middle turret is under attack. Enemy slain. Double kill.
โอเคเรียบร้อย
Enemy slain.
เปลี่ยนวอร์ด
Not even your screams will escape!
Enemy slain.
สวย
While you can.
โอ้เชี่ยลังโดน
Last chapter will
Slain.
If I don't kill you, son will. The city.
Enemy slain. Middle turret is under attack. You have slain an enemy.
Meat! Run while you
ต้องบอกเพื่อนถอย
Danger.
Killing
Ally slain.
You made the monster.
Killing spree.
Final song screams like a fire.
You have slain an enemy. Enemy slain. Double kill. You are on a killing spree.
The city's my hunting ground.
Danger.
โอ้
Rampage.
ได้แค่นี้แหละไอเราก็แบบ
Enemy slain. Shut down.
<laughs> เดี๋ยวไปสิ อุ้ยเจ้า มันมีแท้งก็ดิ
Unstoppable.
สวย
Ally slain.
เสียหน้าตายไม่เป็นไร
First turret destroyed.
แต่ฮีโม่มันแบบ ไปเรื่อยเลยอะ
The Enchanted Ensemble and Ice Dragon have spawned.
แก๊งเลนอื่นไปเรื่อยเลย
Middle turret is under attack. Ally slain. Dominating. You have slain an enemy. Double kill.
อุ้ย
You have slain an enemy.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Godlike. On my way.
โอเค
Your team has slain the dragon.
เอ้ย
Rampage.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Middle turret is under attack. Turret lost. Legendary. You are on a killing spree. Enemy turret destroyed.
The Enchanted Ensemble has been summoned
Enemy
เดี๋ยว
in the mid.
turret
I have your scent. The beast grows stronger.
อื ม ทันปะวะ โอ้
Shut down.
โหเชี่ย
Legendary.
ถ้าทีโม่ไม่ตาบอดไม่รู้จะตายป่ะแต่ถ้ามีชิ้นเนี้ยน่าจะฆ่าได้ แต่เมื่อกี้สดไปว่ะประมาทด้วย โอ้โห บ้ามากลูเซียน
Legendary. Enemy slain.
ดันกลางกับช่วยล่าง
Spilled brought me here.
ดันกลางดีกว่า <laughs> ล่างรอดแล้ว บนโดนแต่ไม่น่าตายอ่ะมีตัวเดียว
Legendary.
อุ้ยเชี่ยเอ้ยเล่นอะไรเนี่ยพลาดเฉยเลย
You have slain an enemy.
อุ้ย สมัยลาด จะให้เวก้าเก็บตังค์
Shut down.
เอ้า ตายได้ไงวะ พีทเหรอ
The beast grows
Legendary.
ยืนตียืนตียืนตี อืม
You have slain an enemy. Legendary. Enemy slain. You are on a killing spree. Ace. On my way.
เอาได้ปะเนี่ยของน้อยด้วย โอ้ย
Legendary. Double kill. Legendary.
โอ้ยเฮียไม่น่าไป
Shut down.
200 IQ ดักดิ เราก็ดื้อเราจะเอาบารอน
Legendary. Double kill.
ไม่เป็นไร
Legendary.
ทีมเล่นได้น่าเลยหน้าที่ป่าพอ
Enemy turret destroyed.
เดี๋ยวเอาบูแล้วมังกรเจอกัน
The beast grows stronger.
Your team has slain the dragon. Shut down.
All the blood you spilled brought me here. If I don't kill you, son.
อือฮึ
Enemy slain.
โอ้ยกล้าไม่รู้ไปทำยังไงนะแต่แบบ <laughs> มองไกลๆแล้วขนลุกเลย เงินมันนำอ่ะ9,300โอเคประมาณไอเทมชิ้นหนึ่ง
You have slain an enemy. Ally slain. Enemy double kill. Double kill. Ally slain. You have slain an enemy. You are on a killing spree.
โอ้โหเกือบไป
Made the monster.
โอเค
Your team has slain Baron Nashor.
Is my hunting ground.
โอเคจังหวะเนี้ยเราจะเอาเลือดหรือว่าอะไรเดี๋ยววะ โอ้ my god ทีม
Enemy slain.
ซื้อของก่อนไม่รีบ
Ally slain. Double kill. Enemy slain.
น่าจะดันอีกเวฟนึงล่างคลิปไม่ขึ้นเดี๋ยวค่อยๆมา เนี่ยวอร์วิกมันเล่นง่ายตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็
Killing spree. Rampage.
น่าเกลียด ปะ
Double kill.
ตัว บ้าอะไรวะ
You are unstoppable. Enemy turret destroyed.
ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เหี้ยจะตาย โอ้โหช็อตเมื่อกี้
Victory!
จินเหวออะ ตัวบ้าอะไรวะ แม่งโดดมาพันหลา
You best stay down.
ก็ คงให้ลูเซียนแหละมั้งเพราะว่า ทีมเราขาด damage อะ ก็สมควรละ อืมฮึโอ้โหดูดิเซนหน้าตำแหน่ง carry เงินอย่างน้อยเนี่ยบอกแล้วมัน ตัวมันแบบ ไป sup อะไรดีละเอามา carry มันฝืนๆอะ โอเค เชี่ยเออลูเซียน mid เจ๋งอยู่ เพราะว่ามันไม่มี assassin มั้ง carry เราเลย chill ถ้าเจอเซตน่าจะ หนังคนละม้วนถ้าเจอเซตอะ ต้องวัด teamfight อีกทีอ่ะ เอาให้ไปละ จบแล้ววอร์วิกไอ้เหี้ยจบไวกว่าเกมดาริสอีกโอเค เท่านี้ก็พอแค่นี้แหละ